จดหมายถาม ถามกันต่างๆนานา
ถามกันต่างๆนานา
อยากรู้นักว่าได้เข้ามาจากไหนยะ
ลือกันถึงนี่ว่าตัวบอยนี้นะหาเมียไม่ได้ กล่าวหาว่ากันเสียหายว่าชอบผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิง
ก็อันที่จริงแล้วฉันก็เป็นผู้ชายมีร่างกายเหมือนผู้ชายทุกสิ่ง
ทุกสิ่ง
แต่บั้นท้ายแล้วฉันไม่อายผู้หญิงพูดจริงๆเจอผู้หญิง เฉยๆ
ลือมาถึงนี่ว่าพวกฉันนี้เป็นกระเทย
บ้าเหรอ
ตายตายเสียหายหมดเลย
ตายตายเสียหายหมดเลย
ไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยเพื่อนฉันอยาก
หรือกันไปได้เป็นแฟนมากมายเขียนจดหมายถามมาวิถามกันต่างๆนานา
ถามกันต่างๆนานา
อยากรู้นักว่าได้ข่าวมาจากไหน
ลือกันอึ้งมีว่าพวกหนูนี้หาผัวไม่ได้
หาเมีย
ถามกัน เสียหายชอบผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิง
อันที่จริงฉันก็เป็นกระเทย ร่างกายเหมือนผู้ชายทุกสิ่ง แต่บั้นท้ายไม่อายผู้หญิง บั้นท้ายไม่อายผู้หญิงแต่ชอบจริงๆเจอผู้หญิงแล้วไม่เชย
โอ้ยโกรธแล้วเกิน
ลือกันใช่ย่อยว่าตัวน้องบอยนี้เป็นกระเทย
บอกไป
ตายจะหายหมดเลย
เจ๊ ตายตายเสียหายหมดเลย
ตาย จะหายหมด
ตายตายจะหายหมดเลย
เดี๋ยว ช่วงนี้ยิ่งยิ่งมีคนไปปล่อยข่าวอยู่ว่าพวกเราเป็น
อีเหี้ยโอ๋ละสิ
แพ้
ไอชิบหายบอกว่ามันเป็นมันมันเป็นเมียเอกชัย
อ้าวอี
วันนั้นไปเจอ
เป็นเป็นผัวน้องบอย
อีนี่นี่ผมบอกให้แอปให้แอปไว้อย่าไปบอกใครเขาเนี่ยหลุดพอหลุดมันก็เสียทั้งกลุ่มเลย
ชิบหาย ชีวิตกูเนี่ยกูไม่เคยเสียเรือตุ่นกับ ตายแล้วกูเรียกกันว่าดูด่างอ่ะ
มึงไม่พูดมึงไม่เหลือแล้วนั่งอยู่นู่นแหละ
อย่าไปเชื่อมันนะ
อย่าไปเชื่อนะ
อย่าไปเชื่อมันนะ
อย่าไปเชื่อมันโอ๋อ่ะ
อืม
ไอเราผู้ชายเต็มตัว
อืม
ไม่ใช่อะไรไม่คิดจะคิดอย่างนั้นหรอก
อืม
นะ
แค่มือก็ล่อไปร้อยยี่แล้ว
หนูหนูจะบอกให้นะว่าหนูจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะหนูเนี่ยทั้งทั้งตัวเนี่ยหนูเป็นผู้หญิงหมดเลย
เฮ้ย
มีเฮียเนี่ยเป็นผู้ชายอย่างเดียวเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย
จริงๆ